โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาฟังการวางแผนเทรดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 กันนะครับ พี่ๆคนไหนมาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ทักทายกันด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนจากทาง ช่อง Facebook นะครับ แล้วก็จากทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับเป็นไงกันบ้างครับ ราคาเนี่ยกราฟนะครับวิ่งพุ่งขึ้นมาประมาณ 11,000 จุดนะครับ จากจุดของเมื่อวานใช่ไหมเนี่ยจากจุดตลาดเปิดของเมื่อวานนะครับจนกระทั่งมาถึงตอนช่วงนี้นะครับกราฟวิ่งขึ้นมา 11,000 จุดเลย มีใครเป็นผู้ร่วมชะตากรรมกับการบายรอบนี้ขึ้นมาไหม เมื่อวานนะครับเหตุผลที่กราฟมันพุ่งขึ้นมารุนแรงขนาดนี้เพราะว่าอะไรครับทุกคน ข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องเท้าความตรงนี้ก่อน ข้างล่างตรงนี้ มันเป็นจุดที่ผมพูดไว้แบบ ครั้งเลยที่ผมมาไลฟ์สดนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็น demand ของ time frame day ใช่ไหม ตรงนี้เป็น demand ของ time frame day และตรงนี้เป็น supply ของ time frame day ใช่ไหมครับ พอเป็นแบบนี้ supply ของ time frame day วิ่งมาหา demand ของ time frame day นะครับ แล้วพอมันมาเจอตอแบบนี้ครับ demand ของ time frame day มันก็จะวิ่งกลับไปหา supply ของ time frame day และ supply ของ time frame day อยู่บริเวณตรงไหนล่ะ ก็ชุดนี้ครับจะเป็น supply ของ time frame day มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับราคาเนี่ยมันถึงพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง 11,000 จุดนะครับ จากจุดของเมื่อวานจนกระทั่งถึงจุดที่กราฟอยู่ในตอนนี้ นะครับ สวัสดีพี่เกดด้วยนะครับ แล้วเราใช้ confirm อะไรล่ะในการ buy ใช่ไหม ถ้าเราดูภาพนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใครอยากได้ตรงนี้เลยนะ ก็เนี่ยภาพ QM buy รอบแรกใช่ไหมครับ อ่ะนี่คือภาพ QM buy รอบแรก ส่วนรอบที่2นะครับ รอบที่2เนี่ย เราจะได้ buy ตรงเนี้ยทุกคน ซึ่งมันเป็นจุดเมื่อวานครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เรา buy กันเมื่อวาน ที่ครูแหม่มมา buy ไอ้มาไลฟ์สดใช่ไหม อ่ะตรงนี้ก็จะมี confirm buy ของ time frame 15 นาทีอยู่ นะครับอ่ะทีนี้เราไปดู 15 นาทีเลยว่า 15 นาทีมีอะไร 15 นาทีนะครับเขาได้หลอกเราไปก่อนหนึ่งรอบทุกคน เขาได้หลอกเราไปก่อนหนึ่งรอบด้วยการลงมากวาดนะครับ กวาด QM ตรงนี้ไปรอบหนึ่งนะ ใครที่เข้า QM ภาพนี้นะครับ จะโดนกวาดไปก่อนรอบหนึ่ง อ่ะทีนี้พอโดนกวาดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ชุดนี้พอโดนกวาดทุกคนใน time frame เล็กอะ ใน time frame 5 นาทีกับ 1 นาทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้น พอโดนกวาดเสร็จปุ๊บมันสร้างใหม่ครับ มันสร้าง confirm ใหม่ มันสร้าง confirm ใหม่ใน time frame 5 นาทีในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราแทบจะได้เป็น จุดเริ่มต้นนะครับ เราแทบจะได้เป็นจุดเริ่มต้นของ รอบวิ่ง ที่กราฟพุ่งขึ้นมา 10,000 จุดตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่กราฟมันวิ่งขึ้นมารุนแรงขนาดนี้ สวัสดีพี่รัตดานะครับ แล้วก็สวัสดีพี่แอนด้วยนะครับ ใครจะเก็บที่ high เดิมก่อนก็ได้นะครับ หรือใครจะมาเก็บที่ high ของ 1 ชั่วโมงก่อนก็ได้แบบนี้ นี่แบบนี้ high ของ 1 ชั่วโมงใช่ไหมตามโครงสร้าง QM โอ้โหอันนี้ 12R แล้วนะครับ ถ้าใครมาเก็บตามการเคลื่อนที่ของราคาใช่ไหมครับ นี่ก็ 22R เออ <laughs> มีใครถึงมาถึงไหม <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมราคานะครับมันถึงพุ่งขึ้นมา มันเริ่มต้นมาจาก demand ของ time frame day แล้วก็มี confirm ใน time frame 1 ชั่วโมงเป็น QM buy แล้วก็15 นาทีเนี่ยเกิด QM แล้วโดนกวาด liquidity ใช่ไหมครับ แล้วในจังหวะกวาด liquidity เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดู ในจังหวะที่ 15 นาทีมันกวาด liquidity ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันดันเกิด divergence ด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไปใช้ confirm buy ใน time frame 5 นาทีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเกิด di ไง พอมันเกิด di เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ confirm ใน time frame 5 นาทีได้ นะครับ ก็เลยได้เป็นจุดเริ่มต้นของรอบวิ่งเมื่อกี้แล้วกัน นะครับอ่ะทีนี้ถ้าใครจะตามเล่นใช่ไหมครับ ระหว่างวันนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นจุดตามเล่น นะครับ จริงๆ จริงๆ ถ้าเราไปดูใน 5 นาทีเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่า เพราะว่ามันจะกลายเป็น SNR C1 ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น SNR C1 เห็นไหม ตรงนี้เป็น SNR C1 และตรงนี้ก็เป็น SNR C1 ตรงนี้ก็เป็น SNR C1 เล่นเล่นตามขึ้นมาได้เรื่อยๆเลย นะครับ ตรงนี้ก็สร้างเป็น QM ก่อนที่กราฟมันจะวิ่งเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ลงมานิดเดียว นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูจุดเข้าเมื่อวานพอดีเมื่อวานสอนพี่ๆในกลุ่มนักเรียนใช่ไหมครับ จุดตรงเนี้ย สวัสดีพี่รัฐแล้วก็สวัสดีพี่ไพรัตด้วยนะครับอ่ะชุดข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็น จุดที่ผมสอนไว้ในห้องนักเรียนเมื่อวานก็คือเรื่องโมเมนตัมใช่ไหม นี่ ทุกคนดูนะตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าถ้ามันขึ้นไป QM ในจังหวะนี้ใช่ไหมจำได้ไหมทุกคน ถ้ามันขึ้นไปเป็น QM จังหวะเนี้ยมันจะไม่มี liquidity แล้ว มันจะลงมากวาด liquidity ตรงนี้ที่มันเป็นหัว QM ที่เราเอาไว้ตั้ง SL เนี่ยมันจะลงมากวาดใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเกิดการกวาดทุกคน กวาดเสร็จปุ๊บดึงกลับเลยนะครับ พอเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอเป็นแบบนี้เรามาดูโมเมนตัมนิดนึงโมเมนตัมยังอยู่ฝั่ง buy แสดงว่าเราก็ต้องรอ confirm ฝั่ง buy ใช่ไหมครับ ทีนี้สิ่งที่กราฟมันสร้างขึ้นนะครับ มันก็เกิดการสร้าง QM ภาพใหม่ก็คือภาพนี้ แต่ตรงนี้มันมีจุดที่ แตกต่างกันไปจากแบบเดิมก็คือบริเวณตรงนี้มันมี liquidity นี่ผมให้เป็นสีเทา และตรงนี้มันจะกลายเป็น demand ที่เราต้อง buy นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะ buy จากต้นโซนตรงนี้เลยก็ได้อะถ้าใคร buy จากต้นโซน SL ปลายโซนใช่ไหมครับ เก็บ high เดิมนี่ 3.4R นะครับ แค่นี้ก็ได้ 3.4R แล้วทุกคน เป็นภาพที่ผมให้ไว้ ก่อนที่จะ สอนเสร็จเมื่อวาน ใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวให้รอภาพนี้ นะครับมันก็เกิดภาพนี้จริงๆ แล้วก็ขึ้นมา take profit ก่อนที่ราคามันจะทุบมาอีกหนึ่งรอบทำไมถึงทุบมาล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็น liquidity ของ time frame 5 นาที ทุกคนดูนะ จริงๆจริงๆก้อนนี้มันเป็น liquidity ของ time frame 5 นาที เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันวิ่งขึ้นไปปั๊บ rally base rally ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น liquidity ให้กับโซนข้างล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่กราฟมันทุบลงมาเนี่ย เรามองเลยว่าชุดตรงนี้มันเป็น liquidity ใช่ไหม พอตรงนี้เป็น liquidity เสร็จปุ๊บ จุดที่เราจะรอ buy นะครับ มันจะเป็น demand ก้อนนี้ เห็นไหมครับว่า มาถึงปุ๊บเนี่ยราคา reject ขึ้นไปเลย ถามว่าจะรอ confirm buy ตรงนี้อีกรอบได้ไหม รอได้นะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใจร้ายกับเราก็คือเขาไม่ได้สร้าง confirm ให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอ่ะก็ รอที่จะเข้าตรงนี้อีกรอบหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราคาดการณ์มาจาก time frame day แล้วว่าเนี่ย เมื่อวานใครได้อยู่ห้องวางแผนเทรดในตอนเช้าใช่ไหมผมจะพูดว่า ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น liquidity ทั้งหมดเลย แล้วราคามันมีโอกาสที่จะมาทำลาย ใช่ไหมครับ จุดที่เราได้ buy กันเมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นจุดตรงนี้ ผมรู้แล้วว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่มันจะมาเคลียร์ใช่ไหมครับ ผมจะหาจังหวะ buy จากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เก็บที่บริเวณ high ตรงนี้ ทุกคนดูนะ จากแค่เนี้ย 3,000 กว่าจุดแล้วนะ เนี่ยถ้าเราอ่านภาพใหญ่ออกแล้วก็ ไปหา confirm เล่นใน time frame เล็กเนี่ยนะครับ แบบนี้มันก็เล่นได้ทุกคน take profit 3,700 จุดอะแต่เสียอย่างเดียวนะครับ เขา ไม่ได้สร้าง confirm ให้เราในช่วงตรงนี้ นะนี่ดู เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย เหมือนจะสร้างนะ แต่ ย่อลงมานิดเดียว คือถ้ามันย่อมาถึงตรงเนี้ย ผมจะตัดสินใจเล่นอยู่นะ แต่แบบ <laughs> คือเรามองว่าตรงนี้มันเป็น liquidity ไง เราเลยไม่ตัดสินใจเล่นใช่ไหมครับ ถ้ามันลงมาตรงเนี้ย มันอาจจะมีผมอยู่ในนั้นนะครับ แต่พอมันลงมาแค่นี้ก็จบเลย <laughs> รถไม่มารับนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา วางแผนเทรดวันนี้กันนะครับ เมื่อวานกราฟขึ้นแบบตามเทคนิคมากอะทุกคนภูมิใจอะ <laughs> ภูมิใจในเทคนิคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลบออกหมดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวางแผนที่ time frame day กันใหม่ นะครับ time frame day นะครับอ่ะลบแล้วก็วาดใหม่ได้นะทุกคน คือตรงนี้ใช่ไหมครับ มันเป็น supply ของ time frame day และข้างล่างตรงนี้มันเป็น demand ของ time frame day ราคานะครับเคลื่อนที่จาก supply มาหา demand นะครับ แล้วทีเนี้ยจุดเริ่มต้นมันเป็นหามันเป็น demand แล้วนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่มาหา supply นะครับ ซึ่ง supply ที่มันสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย supply ที่มันสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะเป็น supply ก้อนนี้นะครับ supply ก้อนนี้เป็น supply ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ทำลายไอ้ rally base rally ตรงนี้ลงมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่มันเริ่มต้นจาก demand ตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งไปหา supply ของ time frame day ซึ่งก็คือด่านแรกเนี่ยมันจะมีด่านตรงนี้ก่อน นะครับทำไมผมถึงมองว่าตรงนี้มันน่าสนใจใช่ไหม เพราะว่ามันมี liquidity ตรงนี้ครับ ทุกคนเห็นไหม จุดตรงเนี้ยมันเป็น liquidity เล็กๆอยู่ เนี่ยเหลี่ยมสวิงตรงนี้ นะครับ มันมีเหลี่ยมสวิงตรงนี้เป็น liquidity เล็กๆอยู่ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดหลอกให้คน sell แล้วราคามันจะขึ้นไปกิน พอขึ้นมากินเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้ามี confirm sell ใน time frame เล็ก นะครับ ถ้ามี confirm sell ใน time frame เล็กเนี่ย ตรงนี้เราจะ sell มันลงมา แต่ถ้า time frame เล็กมันยังไม่อยากลง นั่นก็คือหมายความว่าโมเมนตัมมันยังลอย หรือว่าโครงสร้าง sell มันยังไม่มีอะไรต่างๆนะครับ ชุดเนี้ยมันก็อาจจะได้แค่ย่อใน time frame 5 นาทีหรือ 15 นาที แล้วมันก็จะไปต่อในรูปแบบนี้นะครับ ตามเทรนที่มันสร้างขึ้นมาใหม่ใน time frame day เนี่ยเห็นไหม ทุกคนดูนะ time frame day มันเป็นเทรนแล้วนะ ปาบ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 ไปอย่างนี้เลยนะ <laughs> มันจะไปอย่างนี้เลยนะครับ มุมมองของ time frame day เพราะฉะนั้นแล้วจุดตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่วัดใจแล้วแหละว่ากราฟเนี่ยมันจะไปทางไหนนะครับ ถ้าตรงนี้มันมี confirm สัก time frame 1 ชั่วโมง หรือว่า time frame 4 ชั่วโมงมี confirm sell ลงมาเนี่ย ตรงนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะส่งราคาลงมาได้อย่างรุนแรง แต่ถ้าตรงนี้มันมี confirm sell แค่ใน time frame 5 นาทีหรือ 15 นาทีนะครับ มันจะเป็นการ sell ย่อลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะไปต่อในรูปแบบนี้ เพราะว่าแรง buy momentum มันยังอยู่ในฝั่ง buy ใช่ไหมครับ แล้วก็แท่งเทียนแท่งนี้มันบ่งบอกว่าแรง buy มันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะด้วย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ผม ถ้าถามว่าแผนในวันนี้ผมจะมองยังไงใช่ไหมครับ ผมจะมองว่าผมจะ buy หาโครงสร้าง buy ขึ้นไปหาบริเวณ supply ก้อนนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาดูที่ supply ก้อนนี้อีกหนึ่งทีว่ามันมีสัญญาณการกลับตัว sell ไหม ถ้ามีเราก็จะ sell ลงมา แต่ถ้าไม่มีนะครับ เราจะหาโครงสร้าง QMC buy ขึ้นไปต่อในรูปแบบนี้เรื่อยๆนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือมุมมองของ time frame day เราไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงกัน นะครับ time frame 4 ชั่วโมง บริเวณก้อน supply ของ time frame day ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะย่อลงมาได้เหลือแค่นี้ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมครับว่า ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยมันใกล้ที่จะถึง supply ของ time frame 4 ชั่วโมงแบบว่าเต็มที่ละนะครับ เพราะฉะนั้น gap ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าระยะห่างใช่ไหมครับ ระยะห่างจากที่กราฟอยู่จนถึงตรงเนี้ยมันเลย 2,000 จุดทุกคน ผมคิดว่า time frame เล็กเนี่ยน่าจะมีโครงสร้าง buy ให้เรา buy ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเมื่อเช้า มีแผนด้วย ผมให้แผนในห้องวางแผนตอนเช้าด้วย นะครับนะ ก็ตรงนี้เลย 2,000 จุดนะจะเป็นจุดที่เราจะสามารถ buy ขึ้นมาได้ นะครับ ก็ค่อยมารอ sell ที่บริเวณ supply ก้อนนี้แล้วกัน ส่วนแผน buy ใช่ไหมครับ แผน buy เนี่ยผมมองว่าตรงนี้มันจะกลายเป็น throwback ใช่ไหมพอตรงนี้กลายเป็น throwback เสร็จปุ๊บ จริงๆมันก็มีโครงสร้าง SNRC 1นะครับ แต่ผมมองว่า มันไม่มี liquidity <laughs> ผมกลัวว่าเขาจะมากวาด liquidity อ่ะ ทุกคนดูนะ ถ้าเขามากวาด liquidity นะ จุดตรงนี้เลยนะ คือ liquidity ที่เขาต้องมากวาด พอตรงนี้มันเป็นจุด liquidity ที่ต้องมากวาดใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือแค่ demand ก้อนข้างล่างตรงนี้เป็นก้อนสุดท้ายละที่จะรอรับออเดอร์ นะครับ ถ้าภาพใน time frame ห้องวางแผนตอนเช้าครับ ใครอยากเข้าก็ทักเข้ามาที่เพจ Miracle Trade Academy ได้เลยนะ <laughs> ขอบคุณพี่เต้ด้วยนะครับ มันเป็นแผนที่ผมมาวางแผนให้ตอนเช้าตอน 7 โมงนะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นแนววางแผนตลอดวันนะครับ มีแผน 2 แบบก็คือแผนทั้งวันว่าวันนี้เราจะเล่นยังไง แล้วก็จะเป็นแผนที่เป็นหน้างานในตอนเช้านะครับ ว่าแผนหน้างานในตอนเช้าเนี่ยเราจะไปทางไหนดี จะมองขึ้นหรือว่าจะมองลง นะครับก็จะยืนพื้นในเรื่องแบบนี้ไว้ก่อน นะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเข้าก็มาตอนเที่ยงก็ได้นะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยก็มาไลฟ์สด ฟรีทุกวันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์ทุกเที่ยงเลยนะครับ ก็จะสลับกันมาระหว่างผมกับครูแม็ก นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยผมมองว่าการที่มันมีโครงสร้าง SNRC1 ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ถ้าใน time frame เล็กมันไม่มี liquidity เนี่ยผมกลัวว่ามันจะลงมากวาด liquidity ข้างล่างตรงนี้เลย กลัวว่าจะลงมากวาด liquidity ข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ demand ก้อนเนี่ยเป็นตัวดันขึ้นไป นะครับ แต่ถ้ามันมี liquidity หรือว่ามีโซนอะไรที่สำคัญใน time frame เล็กเนี่ย มันอาจจะลงมาแค่บริเวณ throwback แล้วก็ขึ้นไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมุมมองของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมจบไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับนั่นก็คือ รอ sell ที่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็รอ buy ที่ throwback กับบริเวณ demand ข้างล่างตรงนี้ 2 จุด นะครับอ่ะไปดูที่ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเจอสิ่งที่เราตามหานะครับ นั่นก็คือ โซน demand ก้อนนี้ ของ time frame 1 ชั่วโมงทำไมผมถึงให้ demand ก้อนนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงเป็นจุดที่สำคัญใช่ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ มี throwback อยู่ใกล้ๆแล้วมันเป็นจุด buy ของ time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหม throwback เป็นจุด buy ของ time frame 4 ชั่วโมง และ 1 ชั่วโมงเนี่ยมีโซนอยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าราคามันจะลงมาจริงๆนะครับ มันจะมี liquidity ตรงนี้เป็นตัวหลอกและจะลงมาใช้ที่ demand ก้อนนี้แล้วก็เป็นตัวดันขึ้นไป นะครับ แต่ทุกคนเราก็จะวางแผนเอาไว้ด้วยเพราะว่าวันนี้มีข่าวเหรออู้วันนี้มีข่าว นะครับ วันนี้มีข่าวตอน2 ทุ่มครึ่งก็ จะวางแผนเผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ทำไมผมถึงวางแผนเผื่อใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมองดูนะทุกคน liquidity เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะไกล เห็นไหมครับว่าความแตกต่างอ่ะสมมติว่าเรามองว่าตรงนี้มันเป็น liquidity ใช่ไหม สมมติว่าเรามองว่าตรงนี้มันเป็น liquidity ทุกคนดูนะ ระยะทางเนี่ย ตรงนี้ กับตรงเนี้ย ระยะทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลกี่พันจุดอะ1,600 จุดนะครับ แต่ถ้าเอามาเทียบกับข้างล่างตรงนี้ทุกคน ระยะตรงเนี้ย7 600 700 จุดเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ที่ผมจะสื่อก็คือบริเวณตรงเนี้ยมันเป็น liquidity ได้ แต่ระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกล ถ้ามันจะ reject นะ ถ้ามันจะลงมากวาดเฉยๆเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะ ขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็ลง ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลงต่อเพื่อที่จะมาหา demand ก้อนนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะลงมากวาด liquidity ตรงนี้อีกหนึ่งที แล้วก็ใช้ตรงนี้ขึ้นไป นะครับ ทุกคนจำได้ไหมว่าเมื่อวานที่ผมสอนอะ SNRC1 มันมีจุด buy ตรงไหนบ้าง จำได้ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว จุดพวกนี้มันจะเป็นจุด buy ของ SNRC1 ทั้งหมดเลย อยู่ที่ว่าเขาจะเลือก demand ก้อนไหน แล้วตัวที่มันจะบอกว่าเราจะ buy demand ก้อนไหนได้เนี่ย คือสิ่งเดียวเลยครับ คือ confirm confirm อย่างเดียวเลย นะครับ ทุกจุดเนี้ยรอ confirm ถ้ามี confirm แล้วก็ buy มันขึ้นไปได้ นะครับนะเดี๋ยวผมขอเขียนตัวเลขโซนก่อนนะ 4124 ถึง 4113 อันนี้อยู่ที่ 4098 ถึง 4087 โอ้ย 7อันนี้อยู่ที่ 4081 ถึง 4068 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจุดพวกนี้เราจะรอ buy ได้ทั้งหมดเลยของ time frame 1 ชั่วโมงแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักมาจุดข้างล่างตรงนี้มากกว่านะครับอันนี้ใน time frame 1 ชั่วโมง supply นะครับ supply ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถที่จะแบ่งได้ 2 ก้อน แบ่งได้ 2 ก้อนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วระยะทางตรงนี้ถ้าใน time frame เล็กมันมี confirm buy ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหรือว่ามันมีท่าเล่น buy ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะ buy มันขึ้นมาก่อนแล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอเข้า order sell นะครับอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าจะ buy ตอนนี้เลยนะทุกคนเราต้องไปดูโครงสร้างนะไม่ใช่ว่าเราจะ buy จากตรงนี้แบบโดยที่ไม่มีเหตุผลนะทุกคนเราต้องเป็นคนที่มีเหตุผลในการเข้าออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวผมอธิบายภาพใหญ่ไว้ก่อนนะครับว่าภาพใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาหาข้างบนตรงนี้แล้วข้างบนตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอ sell แล้วก็ถ้ามันลงมาข้างล่างตรงนี้จุดข้างล่างตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอ buy ขึ้นไปนะครับทุกคนอาจจะมองว่าอ้าวทำไมผมไม่มอง demand ก้อนนี้ล่ะเพราะว่าเมื่อเช้ามันใช้ไปแล้วครับมันเป็นแผนที่ผมให้ไว้เมื่อเช้าตรงนี้เลยจุด buy ตรงนี้เลยเป็นจุดที่ผมให้ไว้เมื่อเช้านะครับแล้วผมมองว่าชุดนี้มีโอกาสที่จะเป็น liquidity ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วมันก็จะลงมากวาดตรงนี้แล้วก็ไปคิดว่าอย่างนี้นะอ่ะโอเคแผนภาพใหญ่ผมมองไว้ประมาณนี้นะครับรอ sell 2 supply ข้างบนแล้วก็รอ buy ที่2 demand ข้างล่างนะครับเรามาดูมุมมองภาพบ่ายนะครับภาคบ่ายดูว่าเราจะเล่นกันยังไงดีใช่ไหมครับนี่ทุกคนดูเมื่อวานใครเข้าเรียนเห็นอะไรไหมอันนี้เป็น QM Sell ใช่ไหมครับแล้วดูโมเมนตัมนะนี่มันเป็นสิ่งที่ผมตามหาเมื่อวานแต่ผมหาไม่เจอนะครับ <laughs> ว่ามันมี QM Sell ที่ไหนบ้างที่มันไม่ลง <laughs> นะครับอ่ะไปดูโมเมนตัมประกอบอ่ะตรงนี้เป็น QM Sell แล้วไปดูโมเมนตัมประกอบนะนั่นแหละนะครับผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่ liquidity นะครับแล้วมันจะใช้ demand ก็ข้างล่างตรงเนี้ยเป็นตัวดันขึ้นไปแล้วมันก็ดันขึ้นไปจริงๆนะครับมากวาดเสร็จปุ๊บดึงกลับแล้วก็ดันขึ้นไปเลยนะทีนี้แผนภาพบ่ายนะครับแผนภาคบ่ายเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยถ้าราคามันดันขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับถ้าราคามันดันขึ้นมาได้อีกนิดนึงเนี่ยเราสามารถที่จะมอบยศตรงนี้ให้มันกลายเป็น liquidity ได้พอตรงนี้เป็น liquidity ใช่ไหมครับพอตรงนี้เป็น liquidity เนี่ยเราก็จะได้โซนตรงเนี้ยที่มันจะกลายเป็น rally base rally ขึ้นมาอ่ะแล้วก็ตรงนี้มันจะกลายเป็น OM ใช่ไหมอ่ะภาพนี้ผมขอย่อยลงมาตรงนี้นะโซนมันจะทับกัน อันนี้ให้ไว้อีกตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้โซนก้อนนี้มันยังไม่ใช่ demand เอ้ยมันเป็น demand แล้วแหละ แต่ผมมองว่ามันจะกลายเป็น liquidity แทน นะครับ มันเป็น demand rally base rally ละ แต่ว่ามันจะกลายเป็น liquidity ให้กับ โซนข้างล่างตรงนี้แทน liquidity แล้วโซนข้างล่างตรงนี้มันจะ เป็นตัวส่งราคาขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นภาคบ่าย ผมมองว่า ถ้าราคามันไม่วิ่งขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าราคามันไม่วิ่งขึ้นมาแบบนี้ก่อน ให้แบบนี้ไว้แล้วกัน ผมให้ไว้2แบบแล้วกัน ถ้าราคาวิ่งขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วลงมาอีกรอบนึงเนี่ย โซนเนี้ยใช้ได้ อันนี้คือแผนที่1 ผมให้เป็นสี เส้นประสีน้ำเงิน ชัดไหม ชัดแหละ <laughs> กับอีกแบบนึง ก็คือราคาลงมาจากตรงนี้เลย ถ้าลงมาจากตอนนี้เลยเนี่ย มันจะลงมา ที่ demand ก้อนข้างล่างตรงนี้ แล้วก็จะเป็นจุดที่มันส่งราคาขึ้นไป นะครับ <coughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าราคามันไม่ขึ้นไปใช่ไหมครับ เราจะมอบยศ liquidity ตรงนี้ให้มันไม่ได้ มันต้องขึ้นมาตามเส้นสีน้ำเงินก่อน เราถึงมอบยศ liquidity ตรงนี้ให้มันได้ แล้วก็ราคามีโอกาสที่จะมากวาด liquidity นะครับ แล้วก็ใช้โซนตรงเนี้ยเป็นตัวดันขึ้นไป แต่ถ้ามันไม่ขึ้นไปเลย แสดงว่ามันจะลงมาก่อนใช่ไหม พอมันลงมาก่อนเนี่ย ก็คือว่าตรงเนี้ยโซนที่เรามองตอนนี้แหละ มันจะกลายเป็น liquidity นะครับ แล้วก็จะมาใช้โซนตรงเนี้ยที่เป็นโซนจริงๆ เพื่อที่จะ ดันราคาขึ้นไป นะครับ ก็ แผนภาพบ่ายนะครับ ใช้แผนนี้แล้วกัน ผมก็ยังค่อนข้างที่จะมอง buy ขึ้นไปก่อนนะ ค่อนข้างที่จะมอง buy ขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยมารอ sell จุดใหญ่ข้างบนตรงเนี้ยทีเดียวเลย ด้วยความที่นี่แหละครับโมเมนตัม เพื่อนของเรานะครับ เขายังอยู่ข้างบนด้วย ก็พยายามมอง buy ไว้ก่อนทุกคน แต่ถ้ามันขึ้นไปจากตรงนี้เลย มีโอกาสนะ เที่ยงครึ่งใช่ไหม ไม่อ่ะ ผม ขึ้นไปจากตรงนี้เหรอ ถ้าจะขึ้นไปจากตรงนี้มีเงื่อนไขเดียวเลยก็คือ 15 นาทีเนี่ย มันจะต้องเป็นภาพนี้ทุกคน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้นะ เนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้ คือถ้ามันขึ้นไปตรงนี้ต้องสร้างเป็น rally base rally นะ พอตรงนี้สร้างเป็น rally base rally เสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็น liquidity ให้เรา นะ พอตรงนี้เป็น liquidity เราก็ต้องมาใช้โซนข้างล่างตรงนี้ เป็นตัวรอ buy นะ มันก็จะได้เส้นสีดำตรงนี้ออกมา ถ้ามันจะขึ้นไปจากตรงนี้เลยเนี่ย ต้องเล่นท่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มี3ท่าทุกคน มีท่าเส้นสีน้ำเงิน มีท่าเส้นสีส้ม แล้วก็มีท่าเส้นสีดำ มี3ท่านะครับที่มันมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ ก็รอดูแล้วกัน นะครับสำหรับภาคบ่ายนี้ ส่วนถ้าใครไม่อยากมารอเล่นภาพเล็กแบบนี้นะครับ ก็ นี่เลย รอเล่นภาพใหญ่ก็คือรอ sell ที่ บริเวณ supply ข้างบนตรงนี้ได้เลย แล้วก็มารอ buy ที่2 demand ข้างล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือแผนของวันนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ฟังทันกันไหม <laughs> ใครไม่ทันนี่ ฟังย้อนนะครับ ไม่มี rerun นะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนเดิม <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับ เอาจริงๆถ้าผมพูดอีกรอบผมก็ว่าผมก็พูดเหมือนเดิมอะเพราะว่า คือหน้างานมันเป็นแบบเดียวกันนะทุกคน นอกเสียจากว่าตรงเนี้ยหน้างานมันจะเปลี่ยน ถ้าตรงนี้หน้างานมันเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถที่จะคาดคะเนไปในรูปแบบอื่นได้ นะครับ ผม สอดแทรก mindset หน่อยละกันนะครับ ตรงเนี้ย คือ <coughs> เราต้อง สร้างสถานการณ์เอาไว้หลายๆสถานการณ์นะทุกคนแบบที่ผมทำเมื่อกี้ทุกคนจำได้ไหมที่ผมทำเมื่อกี้ผมทำออกมากี่สถานการณ์ มีขึ้นมานี่1แผนใช่ไหม แล้วก็ลงมานี่1แผนแล้วก็ ขึ้นไปจากตรงนี้เลย1แผน เนี่ยแล้วก็ค่อยลงมารอ buy ตรงนี้ อันนี้คือสถานการณ์ทั้งหมดที่ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้พอเราคิดแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็รอดูว่ากราฟเนี่ยมันจะไปแผนไหน ถ้ามาแผนนี้เราก็เลือกเลยว่าเออเนี่ยถ้าราคามันขึ้นไปแล้วลงมาตรงเนี้ยเราก็แค่ไปรอ confirm buy แต่ถ้ามันลงมาเลยเราแค่มารอ buy ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปมองมันแล้วก็ เพราะเรามองว่ามันเป็น liquidity นะพอมันอยู่หน้างานจริงเนี่ยเราจะได้ไม่งงว่าตอนเนี้ยเราต้องทำอะไร นะครับมันเป็นเหมือนเกมทายใจอะทุกคนเราทำช่องทางไว้ ให้มันหลาย ๆ ช่องทาง แล้วอยู่ที่ว่ากราฟเนี่ยมันจะเลือกช่องทางไหนนะครับพอมันเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็แค่ เล่นแผนนั้นตามที่เราวางแผนเอาไว้ นะครับ อันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะช่วยเราได้เยอะนะครับพอเจอสถานการณ์จริงเนี่ยมันจะได้ไม่ไป กังวลว่าอ้าวตรงเนี้ยกราฟมันขึ้นมาสูงแล้วเราจะเล่น sell หรือเล่น buy ดีอ้าวโครงสร้าง buy ก็มีโครงสร้าง sell ก็มานะครับสรุป กลายเป็นว่าเล่นทุกทางทุกคน แล้ว win rate เรามันจะต่ำนะครับเราต้องเลือกเลยว่าเนี่ยเรื่องเนี่ยตอนนี้เลยว่า เราจะทำอะไร เราจะ buy หรือเราจะ sell แล้วจะ buy จากตรงไหน จะ sell จากตรงไหน buy ด้วยท่าอะไร buy ด้วย แผนภาพตรงไหนที่เรามองเอาไว้นะพยายามขีดเส้นเอาไว้เยอะๆ แล้วก็ เขาเรียกว่าต้องจินตนาการภาพเอาไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็พอกราฟมาจริงๆเนี่ยเราจะได้ไม่หลงไปกับกราฟด้วย นะครับ ขอบคุณพี่ดามากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืม รอ confirm นะครับ <laughs> อยู่ดีคำพูดก็หายทุกคน สมอง error ไปแป๊บหนึ่งนะครับอย่าลืมรอ confirm นะครับ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วัน พฤหัส นะครับ สวัสดีครับ